สนับสนุนโดยฮาตาริ ดีไซน์ใหม่ตอบโจทย์ทุกความสวยงาม บอกลาทุกความร้อน
สืบเนื่องจากกรณีดราม่าบนโลกออนไลน์เกี่ยวกับโปรเจกต์วิ่ง Esther Bunny Women's Run ซึ่งมีนางเอกสาวชื่อดังอย่างก้อยรัชวินเป็นพรีเซนเตอร์ หลังชาวเน็ตจำนวนไม่น้อยออกมาวิพากษ์วิจารณ์และตั้งคำถามเกี่ยวกับค่าใช้จ่ายในการสมัครกับเงินบริจาค และส่งผลให้เรื่องนี้กลายเป็นประเด็นร้อนที่หลายคนให้ความสนใจ กระทั่งล่าสุดทางด้านก้อยรัชวินก็ได้ออกมาเคลื่อนไหวผ่านทาง Facebook เพื่อชี้แจงข้อสงสัยและรายละเอียด พร้อมกับเผยความรู้สึกส่วนตัวแนบมากับโพสต์ด้วยว่าตัวเธอเองไม่สบายใจกับการลงข้อมูลบิดเบือนความจริง จนส่งผลให้เกิดความเข้าใจผิด และอยากขอให้ทุกคนอ่านรายละเอียดอย่างชัดเจนถี่ถ้วนก่อนที่จะตัดสินใจอะไร มีเพจให้ข้อมูลที่บิดเบือนความจริงเกี่ยวกับการสมัครวิ่งงานและเงินบริจาคของการจัดกิจกรรมนี้ทำให้มีหลายคนเข้าใจผิด ก้อยเลยขออนุญาตชี้แจงทางนี้ สำหรับการสมัครวิ่งแบบปกติเราจะมีแพ็กเกจให้นักวิ่งเลือกระยะทาง ห้า กิโล สิบ กิโล และ ยี่สิบเอ็ด กิโล ราคาแต่ระยะจะไม่เหมือนกัน ดูได้จากรูปที่แนบไป และทุกหนึ่งการสมัครจะสมัคร หนึ่งร้อย บาท ให้กับมูลนิธิรามาธิบดี เพื่อสมทบทุนโครงการผู้ป่วยยากไร้มะเร็งเต้านม และในส่วนของบัตรการกุศลค่าสมัครทั้งหมด สามพันห้าร้อยเก้าสิบเก้า บาท จะมอบให้แก่มูลนิธิรามาธิบดี เต็มจำนวนโดยไม่หักค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้น โดยบัตรการกุศลนี้จะจัดทำขึ้นสำหรับนักวิ่งที่อยากร่วมบริจาคให้กับมูลนิธิรามาธิบดี หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วยังได้มาวิ่งออกกำลังกายเพื่อสุขภาพ พร้อมกับได้รับของที่ระลึกพิเศษในงานนี้ ได้แก่เสื้อวิ่ง กล่องเครื่องสำอางพร้อมเซ็ตเครื่องสำอาง สร้อยคอแทนเหรียญที่ระลึก และเสื้อซึ่งเป็นของที่ระลึกที่จัดทำขึ้นโดยเฉพาะในงานนี้เท่านั้น และนักวิ่งจะได้รับใบเสร็จลดหย่อนเพื่อนำไปหักภาษีหนึ่งเท่า ในฐานะผู้สนับสนุนหลักของงานในครั้งนี้ก้อยไม่สบายใจที่มีการลงข้อมูลบิดเบือนความจริง และเกิดการแชร์ในโซเชียล จนทำให้เกิดความเข้าใจผิดอย่างมาก โดยเฉพาะอย่างยิ่งจากเพจที่เป็นสื่อ เลยขออยากรบกวนให้ทุกคนอ่านรายละเอียดให้ชัดเจนและถี่ถ้วนก่อนที่จะตัดสินใจและขอขอบพระคุณทุกๆคนที่สมัครเข้ามาวิ่งด้วยกัน รวมถึงทีมผู้จัดงานและผู้สนับสนุนทุกท่านที่ทำให้เกิดกิจกรรมดีๆในครั้งนี้